สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae แจ้งข่าว เอฟ ซี น้องไรอัลกาจบัณฑิตครับทุกคนแอดมินช่อง Saranae Share Wae ก็เหมือนกับพี่ๆป้าๆนะอาทุกท่านนะครับ ก็คอยจะติดตามให้กำลังใจน้องไรอัลกาจบัณฑิตเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ก็เลยนำข่าวมาอัปเดตมาแจ้งให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับทราบเพื่อที่จะได้ส่งกำลังใจไปให้น้องไรอัลกาจบัณฑิตนะครับทุกคน เมื่อคืนน้องได้โพสต์ข้อความส่ง เอฟ ซี เข้านอนว่าหลังฝนจะเห็นฟ้างาม หลังความพยายามจะเห็นความสำเร็จ คืนนี้นอนหลับฝันดีนะครับ ไรอัลกาจบัณฑิต แอดมินอ่านแล้วก็ชื่นใจครับทุกคนอดไม่ได้ที่จะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆทุกท่านได้รับทราบนะครับ นอกจากโพสต์ส่งเข้านอนน้องยังโพสต์อัปเดตข่าวคอนเสิร์ตที่จังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับ บอกเป็นในๆว่าสนุกสนานแน่นอนที่จังหวัดสุรินทร์วันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ ก็ขอส่งกำลังแรงใจไปให้น้องไรอัลกาจบัณฑิตนะครับ ได้แสดงคอนเสิร์ตอย่างเต็มที่สนุกสนาน ส่งความม่วนชื่นรื่นเริงบันเทิงใจให้กับลุงลุงป้าป้าน้าอา เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับ น้องไรอัลกาจบัณฑิต ช่วงเข้าไปเช็คข่าวอัปเดตข่าวน้องไรอัลกาจบัณฑิตนะครับแวบๆข่าวใหม่นะครับทุกคนเตรียมพบกับผลงานเพลงใหม่ของน้องไรอัลกาจบัณฑิตเร็วๆนี้นะครับ ฝากไว้นิดนึง ไว้จะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับทราบครับทุกคน หวังว่าทุกท่านคงได้รับข้อมูลข่าวสารของน้องไรอัลกาจบัณฑิตครบแล้วนะครับในวันนี้ ถ้ามีประเด็นใดขาดตกบกพร่องแอดมินก็ขออนุญาตขออภัยไว้ณโอกาสนี้ครับทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย